พี่หมอ
ครับผม
มีเรื่องสงสัยอยากถาม
อะไรหลวงพี่สงสัยอีกแล้ว
สงสัยมากเพราะว่ามันมีเรื่องให้อยากสงสัย ไม่เราไม่พาดพิงนะไม่พูดชื่อ แต่ว่าได้ข่าวว่า มีคนเขามีญาณวิเศษ บอกว่า เขาเห็นพี่หมอเนี่ย มาจากเปรต
มาจากเปรตด้วยเหรอ เปรถเปรถ
<laughs> เขาบอกว่า
เปรถ
หมอปลาเนี่ย มาจากเปรต แล้วก็จะ ตายไปเป็นเปรต
ไม่แต่หลวงพี่ ผมก็ไม่ได้อะไรนะที่เขาอ้างว่าผมมาจากเปรต
เออ เออ
ตายแล้วตายไปแล้วก็จะกลายเป็นเปรต
อืม
แต่หลวงพี่ผมคิดว่าไอ้เปรตหมอปลาเนี่ย มันทำให้ไอ้พวก
<laughs> อ้าวยอมรับแล้วเหรอยอมรับแล้วเหรอ
มนุษย์ มันทำให้พวกมนุษย์ที่มาหลอกลวงคนเนี่ย
เออ เออ
หากินลำบากของพี่อะ
อ๋อ
โอเคไหมอะพี่ว่าผมแล้วแต่คุณจะคิดเลยว่าผมเป็นอะไรแต่ผมสมมติว่าผมเป็นเปรตจริงๆเนี่ย
อืม
เปรตอย่างผมก็ทำให้มนุษย์อย่างคุณนะ หากินยากขึ้น
<laughs> เอออ๋อไอเราก็งงไอที่เขาพูดก่อนหน้านี้ว่า มืดมา <laughs> มืดไปนะคืออะไรอ๋อมืดของเขาคือเป็นเปรต
เปรต แล้วก็ตายเป็นมืดก็คือเปรต
อืม คุณมันเป็นเปรตไงแต่ว่าอาตมาเป็นเทวดานะเขาบอก
ส่วนลุง ก็ลงพี่สว่างแล้วก็จะกลายเป็นมืดไง
<laughs> เขาบอกมีสิทธิ์เหมือนกันมีสิทธิ์จะเป็นเปรตเหมือนกัน
ถ้าไม่เชื่อฟังคำสอนเขา
ถ้าไม่เชื่อเขาเฮ้ยเราต้องกลัวไหมได้พอได้ยินคนพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกไงกลัวไหมเนี่ย
ขนลุก ขนลุก
<laughs> เพราะอะไร
กินยาถ่ายมา
<laughs> เนี่ยโยมเดี๋ยววันนี้ต้องเคลียร์แล้วนะเพราะว่าจริงๆจะมาประกาศด้วยนะประกาศให้ญาติโยมที่ตาม YouTube ก็ดีนะตามเพจนะจะบอกให้นะพี่หมอเหมือนเกิดอาถรรพ์
อาทันได้หลวงพี่
อาถรรพ์มากหลังจากแชร์คลิปของคนคนหนึ่งไป ปรากฏว่าเฟซโดนบล็อก
เฟซหลวงพี่เหรอ
เฟซโดนบล็อก ตั้งแต่ใช้ Facebook มาโอ้โห5 ปีเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย ไม่เคยโดนบล็อกเลย
เขาน่าจะเล่นไสยศาสตร์ใส่เฟซบุ๊กของพี่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวไสยศาสตร์มันบล็อกเฟซได้เหรอ
บล็อกเฟซได้หลวงพี่บล็อกเฟซได้
โคตรโกรธเลยจริงๆใจไอ้ใช้เฟซมา10 ปีไม่เคยโดนแบบรายงานแบบไม่ให้เข้าถึงบัญชีไม่ให้คือมันอะแชทได้อะไรได้แต่ว่ามันโพสอะไรไม่ได้แสดงความคิดเห็นไม่ได้24 ชั่วโมง อันนี้อาจจะเป็นบารมีเขามั้ง
ขอโทษ24 ชั่วโมงหลวงพี่ไม่คันมือมั้ยเหรอฮะมันต้องคันมือไหม
<laughs> ไม่เรามี YouTube
อ๋อไม่คันมือคืออยากจะไปตอบคอมเมนต์อ่ะ
อยาก <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยบอกรู้สิช่วยแก้หน่อยที่บอกไม่ได้อาจารย์นี่มัน Facebook มันแบนอาจารย์แล้วอาจารย์ต้องรอไป24 ชั่วโมงนี่เหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง กำลังจะได้กลับคืนสู่อิสรภาพแล้ว
เอาแล้วทีนี้หลวงพี่จะทำอะไรต้องระวังนะเล่นกับพวกไสยศาสตร์เนี่ย
โอ้ยไสยศาสตร์เดี๋ยวนี้มันพัฒนาถึงขั้นว่าบล็อกเฟซได้เหรอ
บล็อกเฟซได้
เคยโดนไหมเคยโดนไหมโยมพี่เวลาแบบโพสอะไรเงี้ยแล้วมันเคยคนรายงานไหม
ผมไม่เคยโดน ผมไม่เคยโดน
เพจไม่เคยโดนรายงานเลยเหรอ
ไม่ครับเว้นแต่รายงานไอเนี้ย ไม่ให้สร้างรายได้อะปัญหาว่าผมไปเอาคลิปคนอื่นเข้ามาทั้งที่หน้าในคลิปมันหน้าหมอปลานะ
อืม <laughs> เออ
แปลกไหม
มันโดนรายงานหรือว่ามันอะไร
คือเป็นแบบนี้หลวงพี่
อืม
สมมุติว่าคลิปเนี้ยผมเอาลง YouTube ไปแล้วแต่ผมยังไม่เอาลงเพจแต่ไม่มีคนดึงจาก
อืม
YouTube ผมเนี่ยไปลงเพจเขาเท่ากับผมผิดนะทั้งที่ของน้องผมนะ
อ๋อ เออที่จะมาเคยเห็นโยมพี่หมอปลาโพสต์คลิปอัดพวกนี้เนาะคือมันจะมีพวกแบบยูทูบเบอร์บางคนที่แบบว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ใช่
แล้วก็ดูดคลิปคนนู้นคนนี้ไป
ก็ใช่ คอนเทนต์บางคนนะหัวเราะขำก๊ากๆน่ะผมสั่งลบคลิปนั้นเยอะมากครับหลวงพี่เห็นแก่ตัว
<laughs> เออ แล้วเขายอมลบให้ไหม
YouTube ลบเองหลวงพี่
อ๋อแจ้งลบ
แจ้งลบเองบางคนยอดวิวหลายล้านเลยนะ
นี่โยมเมื่อกี้พูดค้างไว้บอกว่าวันนี้จะมาประกาศแล้วนะประกาศให้ได้ทราบทั่วกัน ญาติโยมที่ติดตามทั้งใน YouTube ทั้งในเพจ วันนี้เราต้องประกาศเลิกคบกันเถอะ
ฮะ
<laughs> พี่หมอ
ผมผิดอะไรหลวงพี่
<laughs> เราคงเราต้องพอกันแค่นี้แล้วแหละ
เราต้องพอแค่นี้ใช่ไหม
<laughs> เราต้องพอกันแค่
เราต้องสละเรือใช่ไหม
เราต้องสละเรือแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีกระแสเข้ามาเยอะมากเหลือเกิน บอกว่าอย่าคบเลยหมอปลาหมอผีหลวงพี่เป็นพระไปคบหมอผีทำไมนู่นนี่นั่น <laughs> เอาในฐานะที่หลวงพี่หมอปลาถูกพาดพิงแบบนี้เนี่ยอะพูดอะไรสักหน่อยสิ
ไม่ผมไม่อยากจะพูดเลยหลวงพี่
อืม
ผมมองว่าคนเราเนี่ยเขาไม่เคยรู้จักผมนะ
อืม
แต่เอาเรื่องผมไปพูด
อืม
แล้วจะพูดเรื่องจริงแน่
อืม
อย่างเหมือนการบางคนไม่รู้จักหลวงพี่เอาหลวงพี่ไปพูดคนอื่นที่ไม่เคยรู้จักแล้วจะพูดเรื่องจริงได้ไง
อืม
คือทุกคนหลวงพี่ มันมีที่มาที่ไป
อืม
ผมอยากจะบอกว่าเราอย่าไปฟังจากปากที่คนเขาไม่ชอบเรา
อ่า
หรือโซเชียลที่คอมเมนต์ด่าเรานะเพราะคนนั้นเขาไม่เคยมาใช้ชีวิตร่วมกับผม
เอ๊ะหรือว่าเขาอยากให้ตมาไปคบแบบพวกหมอดูอะไรอย่างนี้ไปคบร่างทรงไหม
ก็ดีนะหลวงพี่
<laughs> เมื่อวานงงมากเอามารินมาสัมภาษณ์ตมาร่างทรงคนหนึ่งนะ ร่างทรงฤาษีตาไฟ เขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงฤาษีตาไฟ
อ๋อที่อยู่ทางใต้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่มีนักข่าวถามว่าเรื่องอะไรโควิดจะหาย
<laughs> เออรู้จักโควิดไหม
ผมก็สัมภาษณ์หลวงพี่
รู้จักโควิดไหม
ร่างปู่บอกว่า
อืม
ปู่ไม่รู้ปู่อยู่ในหิ้ง ทีนี้ผมบอกปู่ว่าปู่ไม่อยู่ในหิ้งหรอกแต่ปู่อยู่ในขวดประมาณใส่10
<laughs>
ดีกรีหรือ35 ดีกรี
นึกว่ามีแต่ผีปอบที่เป็นผี40ดีกรีพ่อปู่ตาไฟก็มี40ดีกรีเหมือนกันเหรอ
ใช่และพ่อปู่ทรงหน้าเป็นเบาหวานด้วย
อายุ20กว่าเดี๋ยวนี้เป็นพ่อปงพ่อปู่กันแล้วนะ
โอ้หลอกง่ายหรือพี่การแสดงเป็นร่างทรงหมอดูเลยแสดงง่าย
อืม อืม
ได้คุยกันเรื่องนี้ต่อ
นะ
ทีเนี้ย ผมอยากให้ทุกคนนะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจใครเนี่ยนะ เราอย่าดูที่คำปากคนที่เขาพูด
อืม
เราต้องไปศึกษาคนนั้นก่อนนะพี่ถ้ามุมมองผมว่า
อืม
ก่อนผมจะมาหาหลวงพี่เนี่ย
อืม
นะหลวงพี่ผมเคยฝันนะ
อ้าว
เคย ในความฝันนะ
ฝันเห็นอาตมาเหรอ
ไม่ใช่ความฝันเนี่ยคือฝันว่าสักวันหนึ่งอ่ะผมจะมาดีเบตกับหลวงพี่ เป็นเรื่องจริงหลวงพี่จริงๆ
เหรอ อ้าว
ตอนนั้นน่ะ
<laughs> เรื่องอะไร
หลวงพี่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่ออะไรนะทางทีวีทางช่องอมรินทร์นะหลวงพี่
อืม อืมอืม อ๋อคือเห็นแล้วเห็นก่อนแล้ว
เคยเห็นผมว่าสักวันหนึ่งผมต้องเจอหลวงพี่แน่ แค่ฝันนะอยากเจอ สุดท้ายก็มาหลวงพี่ก็เจอหลวงพี่ครั้งแรกคือมาห้ามทับวันที่ผมทะเลาะกับร่างทรงนะ
อืม <laughs> มาห้ามทับหรือว่ามาเสริมทับก็ไม่รู้เหมือนกันนะโยมเทปนั้นอู้คนดูเป็น10 ล้านนะเทปนั้นอ่ะ
แล้ว
<laughs>
วันรุ่งขึ้นพวกร่างทรงทัวร์ลงหลวงพี่ไง
ตัวลงใหญ่เลย
นะวันนั้นที่หลวงพี่อ่ะมาอยู่ตรงกลางไง
อืม
ก็พูดความจริงกันแหละเขาบอกเรื่องผมมาห้ามนะพี่
<laughs> อะไรนี่ฝันแล้วไงทีนี้
นี่แหละ นี่คือครั้งแรกแต่ผมความฝันความใฝ่ฝันนั่นคือเห็นหลวงพี่ไปออกช่องอมรินทร์หลวงพี่เชื่อไหม
อืม อืม
ช่องอมรินทร์น่ะโทรติดต่อผมเยอะมากให้ผมออกรายการต่างคนต่างคิดผมไม่มา
อืม อืม ตอนนั้นนะนะ
เลย
<coughs>
ถามว่าทำไมรู้ไหมหลวงพี่ เรื่องเมื่อก่อนผมกล้าพูดว่าผมไม่ให้ช่องอมรินทร์สัมภาษณ์ผมด้วย
โอ้แต่ก่อน อ๋อเดี๋ยวนี้เคยเห็นว่าอะไรอะไรก็หมอปลาหมอปลาแต่ว่าแต่ก่อนนี้ไม่ใช่แบบนี้
เมื่อก่อนและเขาไม่เคยมาสัมผัสผม
อ๋อ
ผมก็ไม่เคยมาสัมผัสนักข่าวเขา
อืมอืม
นะ มันก็ทำให้ ตอนนั้นเหมือนว่าเขา เล่นข่าวเนี่ยเขาจะไปอยู่อีกฝั่งศัตรูผมไง
อ๋อ
เราไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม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 
แต่เขาไม่เคยมาโทรมาถามผม
ว่าเราเป็นยังไง
แม้กระทั่งวันนั้นน่ะไอ้มันมีคดีคดีหนึ่ง
อืม
ที่ตำรวจไปจับผู้ร้าย
อืม
แล้วผู้ร้ายคนนี้ตำรวจจับมาได้มาหลายครั้งแล้ว
อืม
แล้ววันที่จับได้เนี่ย ตำรวจคนนั้นนะเอารูปผมเนี่ยมาพนมมือและอธิษฐานว่าขอให้หมอปลาจับด้วย แล้วมันจับได้จริงๆหลวงพี่
อ๋อ
มันเป็นประเด็นเขาก็โทรหาผม
<laughs> เออเออ
ให้ผมไปออกรายการต่างคนต่างคิดผมไม่ไปมันไม่เกี่ยวกับผมผมก็อธิบายว่าไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับตำรวจ
อืม อืม
อันนั้น
เอารูปเราไปเองเออเอารูปเราไป
มันฟุก ผมก็บอกว่ามันฟุกมันไม่เกี่ยวกับผมผมก็ไม่ไป
โอ้ถ้าเป็นคนอื่นนี่ฉวยโอกาสแล้วอย่างเงี้ย
ผมไม่ไปหรอกพี่
ดังเลยอ่ะ
ผมไม่ไป
อืม
นั่นแหละคือครั้งที่หนึ่ง
อืม
ส่วนครั้งที่สองมีอีก วันนั้นน่ะ มันมีคนหายอยู่ที่อยุธยา
อืม
หายไปสองคน ทีเนี้ยเขาก็แจ้งตำรวจ ตำรวจก็ไม่ไปหาญาติเข้ามาผม อย่างมาวันเนี้ยผมก็บอกว่าเขาตายไปแหละโดนอุ้มฆ่าไปแล้ว
โอ้
ผมก็บอกเนี่ยเขาก็ร้องไห้เขาก็กลับบ้านแล้วถามว่าหมอแล้วจะไปหาตรงไหน
อืมอืมอืม
บอกคุณน่ะ เดินเลยจุดโป๊ะที่ว่าเขาไปตกเบ็ดอะคือพวกนี้มันไปตกเบ็ดกันพี่ ไปตกปลานะ
อ๋อแล้วจมน้ำเหรอ
ไปตกปลาโดนอุ้ม
โอ้ย
ไปฆ่า
อืม
ทีนี้บอกว่าคุณเดินออกจากไอ้โป๊ะที่คนเขาไปตกปลาเนี่ยประมาณสัก2-3 โลอ่ะ หลวงพี่ จริงๆหลวงพี่มันเหมือนงมเข็มมหาสมุทรเพราะมันเป็นทุ่งนาเป็นแม่น้ำ
อืมอืมอืม
การหามันก็ยาก
อืม
ทีนี้ พอวันนั้นเขาก็โทรมาถาม พอว่าเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์แล้ว
อืม
ผมก็ว่าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งดิ
อืมอืม
หลวงพี่ฟุกมากเลย
อืม
เจอศพจริงๆโอ้ยวันนั้นดังมาก
เออ เป็นเพราะอะไรอ่ะเป็นเพราะอะไร
ฟุก
<laughs> เนี่ยโอ้ยถ้าเป็นคนอื่นนี่เป็นปู่นู่นปู่นี่เขาบอกโอ้ยนี่คืออิทธิฤทธิ์ของหมอปลา
ผม
หมอปลาตาทิพย์
ก็ วันนั้นเราข่าวสมมติอะหมอมาออกให้หน่อยเถอะบอกไม่ไปไม่เกี่ยวกับผมคุณต้องไปขอบคุณมูลนิธิ
อืมอืม
ผมไม่ไปขอบคุณมูลนิธินะพี่อันเนี้ย
อืม
เพราะไอ้พวกอาสาเนี่ยไปหาศพกันไง
เออ คุณนี่ไม่ฉลาดนะพี่หมอปลา อุตส่าห์ได้ซีนทั้งสองซีนแล้วไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาแล้ววันนั้นนะแล้ววันนั้นอ่ะอาสาไปออกรายการต่างคนต่างคิดบ้างแล้วก็รายการ อะไรอีกช่องหนึ่งออกสองช่องเลย
อืม
เขาก็จะโทร มาหาผมนาฬิกาโทรมาหาผม
อืม
ผมบอกโอ้ยมันไม่เกี่ยวกับผมหรอก สิ่งที่ต้องขอบคุณน่ะคือต้องไปขอบคุณพวกอาสาเพราะอาสาเหนื่อยมาก
อืม
เผื่อจะค้นหาและเจอศพอ่ะ
อืม
นี่คือผมนะพี่
อืม
นะเมื่อก่อนแต่พอเรามาพอเขามาสัมผัสผมเนี่ยเขารู้ว่าตัวตนผมเป็นไงเนี่ย ทุกวันนี้คือ สนิทกันนักข่าวทุกคน
อืม
แต่เมื่อก่อนผมไม่เลยนะ
คุณเป็นสายให้นักข่าวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เขาไอ้วันที่เขาโทรหาเมียเนี่ยพี่พูดว่าดีใจมากเลยเผื่อมาออกให้ผมได้อะต่างคนต่างคิดอะหนูใช่ไหม
เออเออเออ
นี่คือครั้งแรกไปต่างคนต่างคิดคือไปทะเลาะกับ
อืมอืม
ร่างทรง
อ๋อนั่นคือครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยหลวงพี่
เออเออเออแต่มาก็ไม่เคยเห็นพี่หมอไปออกเหมือนกันนะ
อะไรครั้งแรก
อืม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 
แล้วพอมาครั้งที่สองเรื่องเสียงพ่อแกเขาก็โทรหาผมเขาว่าหมอปลาอยากได้ใครมาออกคู่กับหมอบอก เอาหลวงพี่พระมหาวันโทรถามโปรดิวเซอร์ได้
อุ้ยอันนั้นดราม่าหนักมากเลยเนาะอันนั้นเนาะ
โอ้ยหลวงพี่ไม่อยากจะพูดนะ
เนาะ
คือบอกแล้วมนุษย์เราไม่นึกถึงสิ่งที่ถูกต้องเอาถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง
เออ ไม่มันเหมือนว่าเขาไอคนที่แบบว่าไม่ชอบพี่หมอเนี่ยก็ได้ทีเนาะหาเรื่องแบบเออเอาเรื่องนี้
ใช่ฮะ แบบไร้สาระ
มาปลุกไงมาปลุกคนพวกศิลปินพวกที่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้ที่เขาบูชาเศียรพ่อแก่แต่ว่าเขาไม่แยกแยะว่าพ่อแก่ที่เขาบูชาอยู่บนโลงลิเกโลงอะไรที่แสดงนาฏศิลป์นั้นมันคนละอันกับที่พวกร่างทรงเอามาครอบกันแล้วก็เอามาทำทางไสยศาสตร์คนละอันกัน
เออ ใช่ใช่
โอ้โหแต่ดีน่าจะมาเขาไปช่วยเคลียร์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่สุดท้ายทัวร์ก็ลงพวกมันหมดเลยน้องพี่ บางคนออกมาร้องไห้ร้องห่มน้องพี่
<laughs> โอ้มีร้องไห้ด้วยเหรอ
มีร้องไห้ร้องห่มไหมนะบางคนโอ้เยอะบางคนรีบลบคลิปกันแทบไม่ทัน ไอ้คลิปด่าผมนะ
<laughs> อืม อืม
ลบกันแทบไม่ทันโคตรฮาเลยผมบอกแล้วว่าก่อนที่เราจะ
อืม
หูมีสองข้างอย่าฟังข้างเดียว
อืม อืม
มันต้องฟังทั้งสองข้างก่อนดิแล้วเอาเหตุผลมาคุยกันเอาหลักฐานมาคุยกัน
อืม อืม อืม
เนี่ย
เนี่ยคุณหาเรื่องอีกแล้วเนี่ยไม่ยังไม่พูดนะโยมนะว่าวันนี้เราไปไหนกันมาเนี่ยแต่วันนี้คุณก็ไปหาเรื่องเขาอีกแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้หาเรื่องเขา
ฮะ
ก็เขาอ้างว่าเขาเก่งนู่นนี่นั่น
อืม
หาว่าผมไปเรียกยอดวิวหิวแสงมั่ง
<laughs> เออเออเออเดี๋ยวพูดเรื่องนี้หน่อยอ่ะพี่หมอ มีคนบอกว่าพี่หมอหิวแสงอยากได้กระแสอะไรเงี้ยพี่หมอเวลาคนพูดงี้พี่หมอคิดยังไง กับเรื่องนี้ที่วันนี้หรือวันนี้ที่พี่หมอพูดในรายการพี่หมอว่าไงนะ
ผมว่าผมอ่ะไม่จำเป็นต้องหิวแสงนะหลวงพี่เพราะตัวตนผมว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าผมหิวแสงนะหลวงพี่นะ โอ้ยหลวงพี่ผมสร้างดราม่าได้ทุกวันเลยนะ
<laughs> เออเออ
และทุกอย่างที่ดราม่าเนี่ยก็พวกนั้นนะมันมาเล่นผม
อืม อืม <laughs> เออ
อ่ะ ก็ตอนนี้ที่มีดราม่าอยู่ก็ท่านน่ะเขาด่าหลวงพี่เขาด่าผม
เอออัดคลิปว่าเรา
ผมไม่ได้ไปดราม่าด้วย
<laughs> เออ
แต่ที่ผมกับหลวงพี่ลงพื้นที่
อืม อืม
ฟังนะครับ คือเคสเหล่านี้เขาเดือดร้อน แล้วเขา inbox มาหาผมกับหลวงพี่
เออ
ให้ไปช่วย
แล้วจะทำยังไงเวลาคนเขามาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องไปช่วยเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วประเด็นอันหนึ่งนะที่อยากจะบอกโยมเวลาโยมดูอันนี้เลยนะบอกไว้ให้โยมรู้เลยคือ <coughs> เวลาเราลงไปจริงๆแล้วเนี่ย มันมีปัญหาอย่างเนาะพี่หมอเนาะคือมันมีเบื้องหลังอ่ะ
กรุณาปฏิบัติตามกฎจราจร
มันมีคนที่มีอิทธิพลอ่ะ ช่วยคนพวกนั้นน่ะ แล้วถ้าพี่หมอไม่ไปนักข่าวไม่ไป
กรุณาปฏิบัติตามกฎจราจร
คิดว่าใครจะกล้าพูดชาวบ้านเขาจะกล้าพูดเหรอ
ใช่ ใช่ อย่างชาวบ้านล่าสุดบางคนนะไอ้วันที่เราไปบุรีรัมย์
อืม
อุ้ยต่อหน้าเราอุ้ยเป็น FC หมอปลานู่นนี่นั่นบริการ
กรุณา
อ๋อเคส
ดี
ปฏิบัติตามกฎ
ล่าสุด
โอ้ยมองรักเราพอกลับมาปั๊บนักข่าวไปสัมภาษณ์
จราจร กรุณาปฏิบัติตามกฎจราจ
พลิกหลวงพี่พลิก
<laughs>
ร
เฮียนี่
เขาโกรธเขาคงไม่ให้เสื้อเขาไง
มาขอเสื้อผมไม่ให้ อะไรผมใส่อะไรแล้วขี้เมาด้วย
<laughs> แค่เสื้อตัวเดียวเขาไม่ให้
ขี้เมาหลวงพี่
อ๋อขี้เมา
ขี้เมาด้วย
แต่มาเดินหนีเลยวันนั้น <laughs> กำลังถ่ายอยู่หมอมาจากไหนไม่รู้บอกหลวงพี่หลวงพี่มาสัมภาษณ์ผมดีกว่าผมรู้แต่มารู้ไตเลย ไม่ได้อยากคุยกับโยม <laughs> ไป
สิทธิ์เขา
ไปไป
สิทธิ์เขา
ไปคุยกับคนอื่นก็เลยต้องไล่
เนี่ยครับ มันเป็นแบบนี้ตอนนี้นะผมบอกก่อนว่าผมกับหลวงพี่เราไม่ได้ขยันหาข่าวหรอกแต่ข่าวเขาขยันหาพวกผม
อืม อืม <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวโยมไอ้คำพูดของพี่หมอปลาคือขยันหาพวกผมขยันหางานมาให้นะโยมนะ
แล้วเนี่ยบริวารนี่มีอีกแล้วหลวงพี่นี่ inbox มาแล้ว
มีอีกแล้วเหรอ
inbox มาน่าอยู่ที่จังหวัดเลย
จะถามจริงเหนื่อยบ้างไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ผมนัดน้องคุย
เรื่องอะไรพี่หมอเคสนี้
คือแม่เขาโดนหลอกคล้ายๆกับน้องแนนเลยแม่น้องแนนเลย
อ๋อ
คล้ายๆเลยแต่ตอนนี้แม่ทิ้งลูก
อืมอืม อ้าว
แล้วก็ลูกเนี่ยติดต่อแม่ไม่ได้มาเป็นปีแล้วแต่ลูกคิดว่าแม่ต้องอยู่จุดเนี้ย
อยู่ที่ไหนอะ
สำนักน่าอยู่ที่จังหวัดเลย
อ๋อมีจังหวัดเลยก็มีสำนักอีก
ครับ
เป็นพระหรือเป็นอะไรเป็นร่างทรงเป็นอะไร
แบบ ไม่แน่ใจหรอกพี่พรุ่งนี้คุยกับน้อง
ยังไม่รู้ อืมแล้วพี่หมอก็จะไปช่วย
เนี่ย พอคุยกับน้องเสร็จผมก็ต้องโทรปรึกษาหลวงพี่หลวงพี่อันนี้มันเกี่ยวกับพุทธไหมถ้าหลวงพี่ผมไม่เกี่ยวเราก็ต้องลุยกันต่อ
อืม คือก็ต้องดูก่อนดูรายละเอียดก่อนว่ามัน
กรุณาปฏิบัติ
มันจริงเท็จอย่างไร
เคสนี้มันเป็นยังไง
ตามกฎจราจร
นะแต่ถ้างานช่วยเหลือแบบเนี้ยเรายินดีช่วยนะยินดีช่วยเลย แล้วก็ย้ำนะครับผมกับหลวงพี่ไปเราไม่เคยเรียกรับเงินจากใครบาทหนึ่งเราก็ไม่เอานะครับ
<laughs> ไม่มีนะโยมครั้งที่แล้วไปก็ค่าตั๋วเครื่องบินก็ออกเอง
นะคือเราไม่
<laughs> ไปฟรี
ใช่ทุกอย่างเราช่วยเหลือให้สังคมได้รับรู้ว่าเฮ้ยสิ่งพวกนี้มันไม่มีจริงหรอก
อืม แล้วเราลงไปเนี่ยมันได้ผลหมดนะพี่หมอเหมือนรูปปั้นก็โดนทุบไปแล้ว
ทุบมาแล้ว
เออเนี่ย พี่หมอว่าถ้าสื่อไม่ไปพี่หมอไม่ไปมันจะเป็นอย่างนี้ไหม มันก็
ชาวบ้านก็โดนอีกเยอะ
เขาก็ไม่กล้าอีกเนาะ
ใช่ โดนอีกเยอะ
แต่เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะโยมเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์สมปองจะมา tag team กับเราแล้วนะ
โอ้ยอาจารย์สมปองกลัว
<laughs> เอาเมื่อกี้เราเจอเขาที่ ตึกมารีนนท์ไม่ใช่เหรอ
ต่อหน้าหลวงพี่กับผมไง เดี๋ยวพอรับหลังอ่ะ วันนี้อาตมามีงาน
<laughs> เอาเดี๋ยวเขา ดูเคสคลิปนี้อยู่ทำไง
เนี่ย โยมหมอปลาพอดีอาตมามีงาน หลายวันเลยนัดใหม่นัดใหม่นัดใหม่
<laughs>
แน่เดี๋ยวสักพักก็โทรใหม่วันนี้ก็มีงานนัดใหม่นัดใหม่นัดใหม่นี่คือภาพสมปองนัดใหม่นัดใหม่อย่างเดียว
ถ้าอาจารย์สมปองฟังอยู่ก็พี่หมอปลาเป็นคนพูดนะครับผมไม่ได้พูดนะ
นัดใหม่นัดใหม่อย่างเดียว
<laughs> เอาแหมเมื่อกี้บอกเดี๋ยวจะมา tag team ด้วยรอก่อนรอปลูกต้นอะไรให้แม่กันนะ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
ต้นอะไรไม่รู้แหละจะบอก <laughs> เดี๋ยวปลูกต้นไม้ให้แม่เสร็จก่อนแกจะมา tag team ด้วยแซวกันเฉยๆแซวกันพี่หมอปลามีอะไรจะฝากไว้ไหม
อยากจะฝากนะครับว่า
เดี๋ยวก่อนจะฝากตกลงเราต้องเลิกคบกันไหม <laughs> เคลียร์ก่อน
เลิกกันได้ไงหลวงพี่ถ้าผมกับหลวงพี่เลิกคบกันแล้ว คนที่เขาโดนหลอกลวงชาวบ้านที่เดือดร้อนนะจะทำยังไงอะ
เดี๋ยวโยมจะมาจะพูดความในใจนะ ทำไมถึงเราสองคนต้องมาคบกันเพราะว่านอกจากเราสองคนแล้วก็ไม่มีใครคบพวกเราเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมพี่หมอ
โอ้ไม่ได้ใส่ใจเลยใครจะว่าอะไรผมคิดว่าผมกับหลวงพี่เรา
เรามีผลประโยชน์กันไหมอ่ะพูดตรงๆเคยได้อะไรกันไหม
มันจะมีได้ไงหลวงพี่ ไม่ได้ ไม่มีผลประโยชน์เลย
<laughs> พี่หมออาจจะไม่มีอาตมานะโยมแต่อาตมามีเพราะว่าพี่หมอถวายปัจจัยบ่อยแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวจะนึกว่า
ไม่อันนั้นเอาไปเป็นทุนการศึกษาของหลวงพี่หลวงพี่ต้องเรียนด็อกเตอร์
เดี๋ยว จะนึกว่าอุ้ยคงเท่าทงได้เยอะแหละไปกับหมอปลาเป็นหมื่นเป็นแสนเปล่าโยมพันสองพัน
ไม่ครับ ใช่ เข้าใจไหมเพราะหลวงพี่ก็ต้องใช้จ่ายเรื่องการศึกษาไงช่วยมีก็มีน้อยก็ช่วยน้อยมีมากก็ไม่ช่วยมากก็ช่วยน้อยเหมือนเดิม
<laughs> <laughs> อ่ะฝาก
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องพระมหาไพวันด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะโยมนะส่วนช่องพระมหาสมปอง Channel ถ้า
เข้าไปได้แต่อย่าไปเพิ่มยอดวิว
<laughs> เข้าไปได้แต่ไม่ต้องไปกดไลค์ให้แกนะโยมนะ <laughs> โอเคเจริญพรฝากไว้แค่นี้